เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านวันนี้อยู่เกมไหมครับวันนี้อยู่ครับ
พูดอะไรอ่ะ
วันนี้อยู่กับเฟิร์สนะเสียงเฟิร์สอาจจะเบาๆนิดอันนี้บอกตรงนะผมทำอะไรไม่ได้นะครับเฟิร์สอยู่ข้างๆผมเสียงเสียงเฟิร์สก็อาจจะเบาของเสียงช่องเฟิร์สก็อาจเสียงพี่อาจจะเบาใช่ป่ะเสียงเฟิร์สอาจจะดังอ่าช่องใครช่องมันช่องนั้นเสียงเด่นกว่าแค่นั้นเองนะครับวันนี้พาเฟิร์สมาเล่นนะครับโปเกมอนเฟิร์สบอกมันอยากเล่นเว้ยอยากเล่นกันอะไรนะน้องทายด้วยใช่ป่ะทายทายอยากเล่นแต่ทาย
ใช่ ใช่คือตั้งใจว่าจะอัดคลิปกับทายไว้แต่ไม่ได้อัดสักที
เออ ไอ้ทายอย่ารอทายมาอัด part ต่อไปแล้วกันนะครับผมโอเคตอนนี้เฟิร์สเป็นนะครับเทรนเนอร์เวลหนึ่งนะครับพี่เวลสี่แล้วข้างๆเห็นไหมเออนี่ปะ
มัน พี่ต้องสอนผมแล้วแหละ
วันนี้อย่างแรกเลยเฟิร์สเราต้องโดดลงไปตายก่อนไหม
พี่มันโดดไม่ตายไม่ใช่เหรอ
ใช่ ไป <laughs> ครับเดี๋ยวเฮ้ยไอ้นี่ปาบอลเล่นนะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรวะตัวอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยปาบอลไม่ได้ทำไมอ่ะเฮ้ยเจ้าตัวนี้เฮ้ยตัวอะไรวะหอยเหรอนัด
อ๋อซิลอ่ามันคือแมวน้ำ
เออแมวน้ำ
แต่แมวน้ำจมอยู่ในดิน
รู้สึกเหมือนแมวน้ำ
ไม่ใช่เป็นร่างแรกของแมวน้ำ
ใช่ร่างแรกแมวน้ำมันจะเป็นอย่างนี้
อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
มันจมในดินด้วย
มันจมอยู่ในดินในนัด
<laughs> มันจมในดินอยู่ครึ่งนึง
เออ
ไม่ครึ่งหนึ่งมันจม
เหลือแต่เหลือแต่ตาโผล่มา
แล้วกูดูว่าโปเกมอนใหม่ เฟิร์สดูผมมันมีแค่จมเว้ยอู้โดนยิงอู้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 มายิงไอ้บักเก็ตไอ้หู
มันยิง อ๋อลมไอไอซีวายประมาณว่าลม
ลมเย็นเย็นเรามานั่ง
มานั่ง
มึงตัดงานไปเองมึงตัดงานไป
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไปไปไป
มึงไม่เกี่ยวกับมึงเอง ไม่เกี่ยว
เฮ้ยพี่มันขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยเริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วมันแลบลิ้นด้วยเฟิร์สตายเถอะนะขอร้องเออโหตายยากยังวะของเฟิร์สเป็นตัวอะไรเฟิร์สในเฟิร์สด้วย
แพ้น้ำแข็งใช้ใช้ไฟเลยน้ำแข็งมันแพ้ไฟถ้ามันไม่ใช่น้ำอ่ะ
ตับ ใช่แต่มันยากไงเฟิร์สเฟิร์สเอาไฟไว้เก็บทำหมื่นเฟิร์สเฟิร์สในเฟิร์สมาดิเฟิร์สตัวอะไรของเฟิร์ส
ผมก็ตัวเดียวกับพี่ไง
ใช่เหรอ
นี่ไง
หรือ
ชามาเดอร์อ้าว
นึกว่าจะแบบแม่งเล่นด้วยกันแม่งคนละตัวแม่งสุดท้ายแม่งตัวเดียวกัน
ทำไมมันท้าผม อ้าวแล้วทำไมมันท้าผมสู้อ่ะ
เออ
What the fuck man
ก็โปเกมอนโกไง
เออใช่โปเกมอนโกเราจะเห็น
อ๋อเข้าใจแล้วพี่
ตัวเดียวกันได้ แต่คนละเวล
ถ้า ถ้าพี่เจอเฟิร์สก็เจออะเฟิร์สเจอตัวดีพี่ก็เจอตัวดีแรกแรกพี่ตายโคตรบ่อยอะเฟิร์สไปเฟิร์สลงไปสู้คอยคิงหน่อยไหม
เฮ้ยพี่ผมโชคดีมากเลยมันไม่มีท่าโจมตีแม่งยังไม่โจมตีผมเลยสักครั้งเนี่ยตีมาสามสี่ครั้งแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ หมดหลอดค่ะหมดหลอดค่ะโดนน้ำแข็งไปค่ะ
เฮ้ยมันจะมาตายแล้วมันจะตายแล้วคิดก้อนฮิตด้วยโอ้โหซิลยีเฮดบัตนี่ไงท่าโจมตีมาแล้ว
โปเกมอนพี่ใกล้จะเวลใกล้จะเวล
เกือบครึ่งหลอด
เวลสิบสี่แล้วเฟิร์สเฮ้ไปคอยคิงกันไหมเอาไม่ตายเหรอพี่ไปฮิวเลือดรอแล้วกัน
พี่ผมจะตายแล้วพี่พี่
พี่จะไปหานางพยาบาลเดี๋ยวบอกว่ามีท่าโจมตีไง
ไม่ต้องห่วงพี่มีใหญ่อยู่
พยาบาลขา
นี่เลย
พยาบาลขา
เนี่ย
คนถามเราว่าเซิร์ฟ ไอ พี อะไร ไอ พี ใต้ description รอบนี้ให้จริงๆแหละนะครับลืมใส่มาสอง part แล้วนะ
เออใส่ทุก part
ใช่เหรอใครใส่วะมึงเหรอใช่เหรอ
ใช่
แล้วทำไมน้องขอวะ
ไม่รู้
เขาไม่ได้สังเกตหรือเปล่า
ใส่ตรงไหน
ใส่ก็ใต้ description
ข้างหลังเหรอ
ข้างใต้
ตายสุดเลยเหรอ
ใส่ทีหลังหรือว่าใส่ทีหลังหรือใส่ก่อน
เออข้างบนอันแรกเลย บนอันแรกเลย
อ๋อใส่ตอนก่อนปล่อย
แต่ใน แต่ในคลิปแรกผมไม่เห็นนะ
ใช่
คลิปแรกไม่มี
มีไปดูดิ
แม้มึงเพิ่งแก้
เออแก้นานแล้วถามดิ
คลิปคลิปแรกไม่มี
แก้ตั้งแต่วันแรกเลยถามดิ
คลิปแรกไม่มี
ค่อยๆเถียงกัน
เออค่อยเถียงกัน
คลิปแรกไม่มีเพราะกูไม่ได้ใส่
ก็ก่อนประมาณสองชั่วโมงผมก็บอกว่าไปใส่
มึงใส่จบแล้วเออนั่นแหละครับผมมีนะครับลองมีเปิดดูเองก็ได้
เออดูเลย
เออเปิดดูเอง
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
อย่างนี้แหละ
แบบสดๆกันตรงนี้เลยนะ
เอาคลิปสองแล้วกัน ไหนดูกันเออมี
โอเคครับสรุปแล้วคือมันมีอยู่ใต้คลิปนะก็ ไปสังเกตกันเอาเองแล้วกัน เฮ้ยพี่ผมอัพเลยว่ะเฮ้ย
อะไรเป็นอะไร
รับโยกไงรับโยก
อ๋อเฮ้ยสู้ตรงเมืองก็ได้นะไม่ต้องไปถึงไม่ไม่ต้องลงไปถึงหาคอยคิงหรอกพี่ว่าแต่เราก็เจ็บหนักเหมือนกันนะเนี่ย
ไหนวะที่อยู่
ที่ฮิวเนี่ยหลังคาแดงอะเฟิร์ส
มันแดงทุกหลังคาเลย
โอ้โหว่ะ เฮ้ยเราตีไม่เข้าเลยนะครับ
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
อือตีได้เข้าน้อยมากโอ้โหโดนปืน กลอีกแล้ว
Hello and welcome to the Pokemon Center นะฮะก็สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ Pokemon Center นะครับที่เหลือเราไม่แปลเราแปลแค่นี้พอ
เออ อือหือโดนใส่ก่อนตายครับผมชาเมนเดอร์ของเรา เบื่อคุณจอยมากเลยไม่ฮิวโปเกมอนให้ คุณจอยฮิวผมเถอะ ขอบคุณค่ะ มีของอะไรขายบ้างวะเฮ้ยเดี๋ยวดูคอยเอาดิเฮ้ยเซิร์ฟนี้มีรับคอยหน้าเว็บนะ
อ่าคือเหมือนเป็นรับของประจำวัน
ใช่รับไงวะ
นั่นน่ะสิผมยังไม่เคยไปรับเหมือนกัน
ไหนบอกแล้วเนี่ย
รับไอ้นี่ต้องคุยที่ เอ็น พี ซี เปล่าซื้อของ
โอเคสวัสดีครับ
นี่ไงซื้อของเห็นว่าซื้อได้ที่หน้าเว็บ
โอ้โห
ของทุกอย่างซื้อได้ที่หน้าเว็บนะครับผมของเซิร์ฟนี้นะฮะสำหรับคนที่ดูจอผมอาจจะไม่เห็นนะครับแต่ว่า
ต้องต้องต้องเติมเท่านั้น
ไปดูที่พี่โบ๊ทได้นะฮะ
ต้องเติมหรือเปล่าใช่ไหม
ตีเข้าเลย
ไอ้คนจนเลยต้องทนขับรถฟรี
พี่ไปไหนพี่ พี่ไปไหนพี่
อยากจะไปขี่ละอีมวยคนงาม
นี่พี่โบ๊ทตามมาผมตามผมมา
มาใช่ไหม อุด้งบาฆ่ามันเดียว
สเปโร่นะครับผมแล้วก็ดิกด้า
สเปร่มันชอบเป็นลองอย่างนี้นะคุณน่ารำคาญสเปร่โอ้โหเสียงระเบิด ผมโดน
มันใช้ Sand Sand Attack ไงพี่คือมันปาทรายใส่พี่
บอกเลยมาว่ะโอ้ไม่ตายว่ะ
monster ที่เราชนะก็จะเป็นพวกตามโปเกมอนโกเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นพวกสเปโร่พวก
อืม ใช่
หนู
เออ
พวกเอ่อนกพิจี้
อ่า
ตามนั้นเลยครับผม
อ่านั่นแหละนั่นแหละครับผม
แล้วก็จะมีตัวอื่นอย่างเช่นพวกเอ่ออะไรวะหนอนเออ
อ่าเราตีทัดพืชเดี๋ยว
เราจะตีหนูกันเนี่ยครับรัตตา รัตตารัตตาถ้าเราเล่นโปเกมอนไอ้ มอดโปเกมอน
อ่า
จะได้ยินนะรัตตารัตตา
ลาดดาตรา
เอยโยเฮโยเฮโยกายโย
เฮ้ยโยมไมเฟน
โย โยโย มันว่าสิบเก้าพี่
โอเครถดีเฟนส์ครับได้เรื่องอยู่ฮะได้เรื่องอยู่ปาล์มโอ้โห นี่ผมโดนหนักอยู่นะ
ตอนเนี้ยผมว่าพี่ต้องเก็บพยายามเก็บเวลเทรนเนอร์พี่เพราะว่าพี่ยังเวลน้อยเทรนเนอร์พี่เวลสี่เอง
ใช่ ใช่เก็บยังไงวะ
ก็ตี monster ตีโปเกมอนพวกนี้แหละพี่เนี่ยเดี๋ยวพี่รอดูอะ
นี่ไปพาแล้ว
เวลาพี่ตีตายใช่ป่ะ
อ่า
มันก็จะบอกอยู่ว่าได้เท่าไหร่ได้ร้อยสี่สิบสอง
อ่า
อ่าเนี่ยร้อยสิบสองเนี่ยก็จะเพิ่มกับด้านขวาพี่เทรนเนอร์เห็นหลอดป่ะ
อ่าอ่า
นั่นแหละตรงนั้นแหละพี่เอ่อยิ่งเวลเทรนเนอร์เยอะโปเกมอนที่เราเจอก็จะยิ่งเวลเยอะไง
เทรนเนอร์ ใช่
มันเลยไม่เกี่ยวกับโปเกมอนไม่เกี่ยวกับเลเวลโปเกมอนโดยตรงมันเกี่ยวกับเลเวลเทรนเนอร์ด้วย
เทรนเนอร์ ต้องตีตัวที่กระจอกที่สุด
ก็ถือว่าโอเคถือว่าโอเคเลย
เอาง่ายฮะอย่าได้เวลเยอะตีคอยคิงครับเนี่ยตัวเวลน้อยมันตีมันได้น้อยพี่ไม่อยากตีพี่พี่เลยอยากตีเวลสูงไงอาจจะตียากแต่มันได้ อี พี เป็นร้อยไง
มอน
อ่ ไอ้คนจนเลยต้องทนหาโปเกมอนจับจะไปสู่โปเกมอนคนงามโปเกมอนนั้นต้องเรียกมาถาม
แล้ว
อะไรเวลแปดโปเกมอนใช่ไหม นึกว่าเทรนเนอร์เวลแปดตกใจ
เรื่องสู้เลย
นี่ไงยิมกำลังปลดลงยิมกำลังปลดลง
ตรงนี้มันเป็น
เอ้ยเราไม่มียิมเราไปไม่
ไม่คือตรงนี้มันสามสิบได้พี่
ใช่ แต่เราไม่มียิมไงตอนเนี้ยเฟิร์สเดี๋ยวลืมเฟิร์สตอนนี้เราไม่มียิมเฟิร์ส
เวลสามสิบ เออว่ะเรายังไม่มีทีมนี่หว่าพี่แล้วเราไปเลือกทีมยังไง
เลือกเวลเวลเวลอะไรอะเวลสิบเนี่ยเหรอ
เวลสิบเลยเหรอไม่ถึงมั้งไปดูเวลห้าครับไอ้นี่เวลห้าป่ะ
ใช่ป่ะ โปเกมอนโกเลือกยิมได้เวลอะไร
โปเกมอนโกให้เลือกตั้งแต่แรก
เออ
เออว่ะทำไมเราไม่ไปเลือกวะ
เราอยู่ยิมเดียวกันด้วยเฟิร์สเราอยู่สีเหลืองใช่เราคืออีสติง
ได้
<laughs> พวกเราคือทีมอีสติงตั้งแต่โปเกมอนโกแล้วมึงอย่ามึงสีฟ้าอยู่พี่เป้งไปเลยสัตว์นอนไปเลย
ไปชิวๆไป
แหมรอบแรกบอกว่านัดอยู่กูสีสีเหลืองเพื่อนไม่อยู่พี่เป้
โอเคเพื่อนโอเคสักพักหนึ่งเอาไปอยู่พี่เป้เฉย
เอออยู่สีฟ้าแคปมากูน้อยใจพอไอ้สัตว์เลิกความเป็นเพื่อนไอ้สัตว์เลิก
อะไรนะมึงพูดใหม่ทีนี้
ความเป็นเพื่อนเลิก
อะ
ความเป็นเพื่อนเลิก
จะย้ำอีกนานไหม
รู้แล้ว
<laughs> เข้ม
เอาเป็นเพื่อนเลิกแล้วงานเลิก
เออ เอ
อะไรไม่ใช่ละ
อ โคตรเหี้ยพี่ว่าเพื่อนตัวนี้พี่โอเคสุดแล้วนะ
เราจับพิชจี้ตัวนี้กันครับผม หลังจากที่เราใช้ชาเมนเดอร์มาจนเวลเก้าแล้วดังนั้นเราเจอพิชจี้เวลแปดเราจะจับกันดีกว่า
อ้าว เฮ้ยเวลเก้าเลยจังวะ
ปั๊มเวล
มึงปั๊มไงวะ
ไม่ได้ปั๊มหรอกตี monster เวลเยอะช่วงแรกๆจะเวลไวพี่เป็นธรรมดาผมตีแต่มอนเวลเยอะกว่าตัวเองด้วยแหละ
พี่ยังสิบสี่อยู่เลยเนี่ย
ผมตีแต่มอนเวลเยอะไง นี่พิชจี้ครับเราได้พิชจี้เวลแปดมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปรักษากันดีกว่านะฮะเพราะว่าเราใกล้ตายแล้วนะฮะ
อ่า อ่า
ซึ่งโน่นอยู่ข้างบนโน่นนะฮะที่รักษาเราอยู่ข้างบนโน่น
ตรงไหนอะ
โน่นข้างบนต้นไม้โน่น
โอ้โห มันช่างไกลแทนอพ่อแม่พี่น้องไปให้ผมไปรักษาด้วยครับ นี่ดูงี้ได้เฟิร์สดูคอยอะ
เออใช่ดูคอย
สิบมีแค่ร้อย
แล้วหาจากไหนอะหาจากการขายของป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อนี่ไงพี่
ฮะ
ผมรู้แล้ววิธีหาเงิน
หาไง
โปเกโปเกสต็อป
อ่า
นี่ไง super potion เอามาขาย
อ่าได้เลย
ได้อันละร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ร้อยเจ็ดห้าขายได้แสนเพื่อซื้อไอ้ท่าส้นตีนเนี่ยนะ
ใช่
โอ้
เฮ้ยพี่มันมีหลายอันมี Energy Ball ด้วยแต่ปกติเขาเราไม่ต้องซื้อหรอก
เออ
เราไม่มีอะไรให้ซื้ออยู่แล้วนะฮะ
เรามันจน
เรามันยากจนนะ
เซิร์ฟนี้เขาไม่สนยูทูบเบอร์เลยนะครับบอกก่อน
ไม่สนเหรอ
ไม่สนเลยเฟิร์ส
ขอยศไม่ได้ด้วย
ไม่รู้ดิมันมันไม่น่าจะได้หรอกเราลงไปไปขอไหม
เดี๋ยวผมไปขอให้
เออแล้วเฟิร์สได้พี่ขอด้วย
จัดไป
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ตามนั้นฮะ
เพราะเราคิดว่าเราคงจะเล่นเซิร์ฟนี้อีกนานนะครับ
ไอตัวนั้นข้างบนนั้น
บอกเขาแล้วขอเดือนละพันเหรียญค่าโปรโมท
นี่ว่ะ
<laughs> ค่าโปรโมท
ยังไม่เข็ดอีกเหรอกับยูทูบเบอร์ ใครยังใครไม่รู้ไปดูนี่นะฮะ ของ part แรก
เอ้ยตัดออกไปแล้ว
เออไม่ใช่ มันยังมีตอนตอนนี้นี่อยู่ ตอนที่แบบว่า I am YouTuber อะมีอยู่นิดนึง
<laughs>
ไปดูได้นะฮะ
เขาเรียกว่าตัดตัดออกคือพวกผมมาพูดว่าฉันเนี่ยคือยูทูบเบอร์นะฉันเนี่ยไปติดตามช่องฉันได้อ่ะเขาบอกหูยูทูบเบอร์เหรอโอ้ช่องไหนผมขี้เกียจเขียนชื่อช่องผมก็เลยให้ลิงก์ไปบูมแอดมินบอกมึงอย่าแปะลิงก์ <laughs> แอดมินบอกมึงอย่าแปะลิงก์ กูทำอะไรไม่ถูกเลย กูโบสนะเว้ยยูทูบเบอร์ subscribe ห้าแสนเลยนะเว้ยมึงง้อกูหน่อยเข้าใจปะง้อหน่อยเข้าใจปะเดี๋ยวกูให้เด็กไปประท้วง
โอเค
สรุปคือโอเค
เอาละครับผมก็ตอนนี้
เราไปเก็บเวลกันต่อ
เฟิร์สมาเมืองไงนี่คือจริงๆนะครับผมจริงๆบอกตามตรงเลยเฟิร์สบอกคนตามตรงไปเลย
บอกตามตรงเลยนะครับ
<laughs>
ผิดครับผม
เออ
ไปกดปุ่มหยุดอัดคลิปครับทำให้คลิปตัดมาไกลเลยนะครับผมความจริงผมอัดไปประมาณยี่สิบกว่านาทีแล้วถ้าเกิดอัดจริงๆนะ
อ่า เออ เออ
แต่เผลอไปกดหยุดครับ
เออนั่นแหละ
<laughs> ดังนั้นนะฮะก็เป็นเป็นการตัดมาอยู่ที่
เออ
เมืองของอะไรอะของโปเกมอนพืชเออนะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปเก็บเวลกันต่อซึ่งเมื่อกี้ผมก็ได้เก็บเวลไปชาเมนเดอร์ไปจนเวลเก้าแล้วก็จับพิจี้มาใหม่ตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งดูท่าทางผมต้องทับสเปลกลับนะครับเพื่อที่จะเก็บมาใหม่ไปฮิวก่อน
อ่าใช่ อ่า อืม อ่าก็ผมก็เหมือนเดิมครับผมตามนั้นแหละครับเฟิร์ส
ถ้าเกิดใคร อยากรู้ว่าไอตอนที่ผมตัดไปอ่ะมันมีอะไรบ้างไปดูคลิปพี่โบ๊ทครับบ่นไปเยอะมากครับ <laughs> แล้วเพิ่งมาเห็นว่าคลิปตัวเองโดนตัดครับผม
เออ <laughs> บ่นโคตรเยอะ เมื่อกี้เฟิร์สจะเลิกเอาแล้วเราจะเป็นเดอร์ลงมาตายอีกแล้ว
<laughs> ชุบได้พี่พี่มีชุบชีวิต
ชุบมาแม่งก็ตายอยู่ดี
ชุบไม่เดี๋ยวพี่ตีอะไรให้เสร็จก่อนไงแล้วเดี๋ยวพี่ก็ชุบ
ชุบมาแล้วเปลี่ยนตัวไงแล้วก็ตายอยู่ดี
แล้วก็ชุบแล้วพี่ก็ไอ้นี่ไง
หิวเลือด
หิวเลือดให้เต็ม
ช่างมันเถอะเสียใจ
โอเคครับไปฮะเดี๋ยวเราไปหาพี่โบ๊ทกันดีกว่านะครับ
พี่จะกลับบ้านแล้วเฟิร์ส
ทีพีไปแล้วกันนะฮะ
เฟิร์สเวลามึงกดทับเฟิร์สมึงกดตรงนี้เออกดตรงนี้
ไม่ไม่ผมเปลี่ยนเป็นดอกจันแล้ว
แล้วพี่ก็จะไปแล้วตายอีกแล้วตัวเดียวมันยากจังเว้ย
นะ โหเว็บไอ้ไข่
ไอ้ไข่ต้องจับแล้วมันเป็นโปเกมอนในตำนานสำหรับโปเกมอนโก
ไม่พี่จี้
นั่นแหละเฟิร์ส
ไม่เอา
นั่นแหละเฟิร์สนี่เมืองของเรา
นี่หิวเต็ม ตีมามึงตีมามึงแน่จริงมึงตีมามึงตีไว้ตายในทีเดียวตีมา
เออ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 
เออ นั่นแหละเลือดลดไปครึ่งหลอด
เออไปแล้วผมเรามาเลือกสีไหมเฟิร์ส้
โอ
เราไปสีเหลืองไหมเฟิร์ส
รุดโดนะฮะมันชื่อว่าอะไรวะช่างมันเถอะ
พี่อยากได้ไอ้ไข่มากเลยอะ
พี่เกียจ
พี่อยากได้ไอ้ไข่มากเลยเฟิร์สเอาตรงเลย
นะ อย่าได้ไข่อ่ะพี่
พี่ เออเฟิร์สไปหาดิ
แปดสิบเมตรเลยนะพี่
เออเฟิร์สเดินหาดิเฟิร์ส
แปดสิบเมตรเลยนะ
เดี๋ยวพอเฟิร์สหาเจอปั๊บพี่ที
พี่ก็จะที
พี ไปปุ๊บอ่าสบาย
พีมา เรียบร้อยแล้วโปเกมอนผมก็
แล้วเฟิร์สก็ไปหิวเลือดแล้วเฟิร์ส ที พี กลับมาพี่ปั๊บอ่าแล้วก็อยู่เหมือนเดิมไงสุดยอดอ่ะพี่บอกเลยวิธีนี้
แล้วนึงนะผมกำลังเดินเดิน
ใช่เหรอเฟิร์สเฟิร์สเดินผิดทางใช่ไหมเฟิร์สเดินผิดทางใช่ไหม
นี่ นี่นี่ไงเจอแล้วโอ้มันมาแล้ว
ใช่เหรอ ไปเฟิร์สไปเฟิร์ส
พี่
เจอยัง
ที พี มา
โอเค
มาเราจะให้พี่โบ๊ท ที พี มานะครับผม
แล้วเฟิร์สก็ ที พี ฮิวเลือดใช่ไหม
ไม่ผมก็
ไม่เอาเหรอ
ใช้ฮิวเลือด
อ๋อไปไปเอา
ที พี เอ พี่ไม่ใช่ ที พี พี่
เออว่ะ
พี่พี่ไม่ใช่แอดมินพี่
<laughs> ใจไปไปไม่ได้ฮะตัวนี้เราอยากได้ไม่ได้ครับเวลสิบห้าว่ะเอาเรื่องว่ะ
เอาเหลืองว่ะ
เอาเรื่องว่ะขอเดี๋ยวไม่ตายนะพืชอ๋อเออเออเหลืองอยู่เหลืองอยู่เหลืองอยู่
เหลืองเลย
เออเหลืองเลยโอ้โห
โอ้โห
โดนอะไรวะเสียงมัน
มันตีโอ้โหอ๋อเปล่าเปล่าเปล่าพี่ไม่ได้ตีพี่มันใช้บาเรียพี่ไม่ใช่บาเรีย
บาเลียบาเลียเสียงน่ากลัวชิบหาย
บาเรียเสียงอย่างกับตีเป็นชุดตีอ อย่างไงเนี่ยพี่นัทเสียงบาเลีย
ปังปังปัง
เสียงอย่างกับไอ้ลูกธนูของ skeleton นะ
ได้แล้วเฟิร์สเฟิร์ส
ไอ้
น้องก็ถาม skeleton ที่ไหนบอกด้วยโปรโมทหน่อย
Skeleton นะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้นะว่า skeleton ไหนนะครับรอดูกันได้นะครับผมในช่องพี่โบ๊ท Steep Family ใน Twitch นะครับ
เออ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 
มันจะเป็นแอนิเมชันไหมครับ
เฟิร์สอู้
แอนิเมชันไหมครับนะครับผมเป็นแอนิเมชันที่พวกผมร่วมมือร่วมใจกันทำนะครับผม
แล้ว คิดกันเอง คิดกันเองด้วย
บอกเลยว่าเหนื่อย
เฟิร์ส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 
อ๋อไอ้นี่ไอ้ตัวพยาบาล
ร่างสองร่างสอง
เออร่างสองของตัวพยาบาล
ร่างร่างนี้คือได้หิน Moonstone แล้ว
ใช่
เออยากแล้วเว้ยหายากแล้วเว้ย เฟิร์สหายากแล้วเว้ยเฟิร์สโอ้แต่มันออกมาสองตัวเลยว่ะเฟิร์สแต่ทำไมสีไม่เหมือนกันวะ
ฮะ
อ๋อเหมือนกันเหมือนกัน
สีเหมือนกันแต่นี่ป่ะพี่
โอ้ใช้นี่จบเลยเอาเลยอ่ะบอกเลยตียากจังวะเฮ้ยโอ้
ครับจากตัวไข่ครับผมเวลแปดเวลแปดนะครับเราเดี๋ยวเราจะเอาไปปั้นทีหลังนะครับผมเพราะว่าจะได้มี
โอ้เสียงเสียงเสียง
skill ที่โหดกว่าคนอื่น
เออตัวนี้โหดตัวนี้โหดตัวนี้ในโปเกมอนโกแม่งโคตรโหดอ่ะ
ปั้นทีหลังด้วยนะครับ บอกเลยว่าในโปเกมอนจริงแม่ง
เออแต่ในโปเกมอนโกมันโหดถูกปะล่ะ
ใช่แต่มันทำให้เหมือนโปเกมอนโก
อ่า
แต่เรื่องโปเกมอนมันยังเป็นโปเกมอนธรรมดา
แต่โปเกมอนโกคือมันโหด
ใช่ครับผมดังนั้นเราต้องเก็บมันไว้นะครับเพราะว่าบางทีเซิร์ฟเวอร์นี้อาจจะทำเป็นเซิร์ฟโปเกมอนโกก็เป็นได้
เก็บมันไว้ มันไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นได้ไม่ได้เป็นได้มันเป็นเลย
มันเป็นโปเกมอนโก
เอานะ
ตีตอนนี้บอกเลยว่าเละ
ใครจำได้มั่งอ่ะโปเกมอนโกอ่ะตอนเปลี่ยนตอนเลือกไอ้เนี่ยเลือกฝั่งอ่ะมันได้ตอนเวลอะไรตอนที่เราเล่นในโทรศัพท์อ่ะ
เฮ้ยกูโดนอะไรเนี่ย
สาม
สามเหรอ
ไม่สามก็ห้า
น่าจะห้าน่าจะหก
มันร้องเพลงให้กูฟังอีกแล้ว
เออเวลหกป่าวะ
เฟิร์สพี่ตายหลายรอบแล้วเฟิร์สกูจะฆ่ามันไม่ตายแล้วเนี่ย
พี่แน่ใจใช่ไหมว่าพี่จะรอผมอะ
yes เฮ้ยเป็นสิบหกแล้วทำไงต่ออ่ะเฮ้ย
นี่ไง
เอ้า
ไม่ไม่มันมีให้เลือกซ้ำ พี่อันนี้ skill Dragon Lance
มังกรเราต้องใช้
เราต้องเก็บไว้ที่ skill ที่มันไร้ประโยชน์
อะไรประโยชน์เหรอถ้ากัด
go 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 ไร้ประโยชน์เราไม่ค่อยได้ใช้ใช้ท่าตีนั่นแหละกดไปเลย
นี่เหรอ
แต่มังกรมังกร
เราต้องกดเลือกอันไหน
ตีนะ
กดอันนั้นแหละพี่
มันไม่กลายร่างอ่ะ
หกแล้วเหรอ
สิบหกแล้วนี่ไงอีโวแล้วพี่พี่ไปดูดิอีโวแล้ว yes
yes yes
เรียบร้อยครับผม เราจะมาดูพี่โบ๊ทอีโวกันดีกว่าครับ
yes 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 yes
จังหวะนี้นะฮะเรียบร้อยครับผมนี่ครับพี่โบ๊ทอยู่นู่นพี่โบ๊ทไปไหนเห็นป่ะเห็นป่ะ
โอ้โอ้โห
เรียบร้อยครับผม
โอ้โอ้โอ้ ดูชาแมนดาวันนี้ครับเราได้สองตัวนี้มานะครับสุดท้ายเราก็ทำได้ถ่ายครับผม
งอ อ๋อ
ถ่ายครับผมทำเป็นปกครับไม่ได้ครับถ่ายครับในแบบของผม ไม่ได้หรอก
อะไรวะ
ในแบบของเรา
เบอร์รี่แมน
โอ้ท่ามังกรนะก็โอ้ ท่าเสียงมังกรแม่งเท่มากอ่ะได้เป็นมังกรคำรามอ่ะโคตรสุดยอดอ่ะสุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับผมมะพร้าวแก้วสองถุงนะครับผมบอกเลยนะฮะณจุดๆนี้นะครับผม โรนัลโดก็เทียบไม่ถึงครับผมไม่มีใครขัดคุณหน่อยเหรอเอาละครับผมก็จบ part กันดีกว่าครับผมก็
นะอยู่ไหน
อยู่ spawn แน่นอนเดินกลับมาโอเคก็นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะผมติดตามคลิปใหม่ทุกวันนะครับผมแล้วก็เซิร์ฟอยู่ใต้ description นะครับจะบอกว่าไม่ให้นะครับผมนะฮะให้เลี้ยวหาหน่อย นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมเดี๋ยว part หน้าเราจะมาล่าเราจะมาเลือกทีมกับเฟิร์ส
ใช่ครับผมเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มเลเวลหลังใหม่นะครับให้ถึงเวลห้านะครับผมแล้วเดี๋ยว
นะครับ เออ
part หน้าเราจะมาเลือกทีมกับพี่โบ๊ทกัน
เราบอกเลยว่าเราอยู่ Instinct ครับ
Instinct แน่นอน
แน่นอนครับสีเหลืองครับ
แน่นอนอยู่แล้วนี่สีเหลืองเห็นป่ะสีเหลืองอ่ะสีเหลืองอ่ะ
ไม่ได้สีเหลืองครับผม
เงิน
อ้าวไอ้สัตว์มึงเป็นศัตรูใช่ไหมเฮ้ยเฟิร์สทำไงวะมาตรการเด็ดขาดดีกว่ามาตราสี่สิบสี่ในศัตรูเราดีกว่า
ไล่ออก
เฮ้ยอย่าไล่มันออกเลย
เดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวไม่มีคนตัดงาน
<laughs> เฮ้ยคนตัดงานพี่ตัดเองได้แต่พี่แบบรับภาระแบบมีมีภาระไม่ไม่ไม่หนักสบายขึ้นเงินเดือนไม่ต้องจ่าย
หนัก อ๋อ อ๋อ
เออเอกสนป่ะเอก
ครับผม
สนเปล่าอยู่สีอะไรอ๋อ โอเคมาสนมาสน
โอเคโอเค
โอเคเรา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 ปิวสองคนเหลือสองคน
อะไรอยู่สองคน
โอ
เราอ้ยู่เราอยู่สีเหลืองกันสองคน
เราอยู่สีเหลืองเราอยู่สีเหลือง
สีเหลืองพี่ผมสีเหลืองอยู่แล้ว
อ่ะสีอะไรนะใหม่สีใหม่
สีเหลืองผมพันธมิตรครับผม
อ๋อโอเคเราเหลือสามคนแล้วเหลือสามคนแล้วนัดมึงอยู่สีอะไรนะ
ฮะ
มึงอยู่สีอะไรนะ
สีอะไรนะ
ไอ้เขาเมื่อกี้มันเมื่อกี้มันเหมือนมีอะไรตีหัวอยู่เหลืองเว้ยเมื่อกี้
สีเหลือง
ทำไมเปลี่ยนใจมาจังวะ
ฮะไม่ได้เปลี่ยนใจเมื่อกี้สมองมันเบอร์เบอร์
อ๋อพูดผิดเป็นสี
โอ้
เออพูดผิดเออ
ฟ้าใช่ไหม
โอ้ผู้ผิด
หูสีฟ้าแม่งสีเหี้ยไม่ค่อยดีเลย
คือ เมาเอ็มร้อยใช่ไหม
เออ
เออมาเรียบร้อย
เออ ด่าสีฟ้าดิด่าสีฟ้าดิ
โอ้แม่งเหี้ยแม่งเหี้ยจริง
พี่เป้เห็นคลิป ไอ้
ฮะ
พี่เป้เห็นคลิป
พอพี่เป้ทักมาปุ๊บโผล่สีเหลืองแม่ง
ไอ้นัท
โอ้ยมึงสองมาตรฐานนี่หว่า
โอเค
โอเค
จบคลิปกันเลยดีกว่าโอเคครับก็ลาก่อนครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เออ ผม ไว้
บาย
ไว้เจอคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ เอาละครับผมถ้าคุณชื่นชอบคลิปของผมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามตรงนี้ตรงนี้เลยปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมที่ผมปล่อยและอย่างที่สองครับขาดไม่ได้เลยนะฮะปุ่มกระดิ่งครับผมนี่ถ้าลืมกดไปนะครับจะดูคลิปไม่ทันเพื่อนนะครับ แล้วคุณได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเลยเวลาคลิปผมปล่อยและเจอกันนะครับบ๊ายบุย